สวัสดีครับวันนี้นะครับ ก็ผมนะครับก็จะมารีวิวนะครับเกี่ยวกับ Wireless Bluetooth นะครับ ที่เป็นหูฟังนะครับ ก็เป็นยี่ห้อนะครับ Remax นะฮะ Remax ก็ ดีนะครับ ที่เคยลองใช้มาประมาณ 4-5 ตัวนะครับที่พังไป 3 ตัวนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับพังไปเพราะว่าตกน้ำนะฮะตกน้ำตกเครื่องซักผ้านะครับก็เลย วันนี้ก็เลยจัดมาอีก2ตัวนะครับเพราะว่าจำเป็นต้องใช้เนาะ ครับก็ยี่ห้อที่ใช้นี่ก็คือ T9 นะฮะ Wireless นะครับ Wireless Handset T9 RBT9 นะฮะ ครับ ก็ลองใช้แล้วดีติดใจนะครับ ครั้งแรกที่ใช้เนี่ยก็คือไปแลกนะฮะไปใช้แต้มแลกจาก เชลนะครับใช้แต้มเชล เติมน้ำมันนะครับแลกมานะครับก็เขาบอกว่าพี่จะเอาไหมเนี่ยมันมี Wireless Bluetooth ผมก็ลองจัดมาสักหนึ่งอันนะครับจัดมาแล้วติดใจนะครับก็เลย ซื้อมาใช้อีกนะครับแต่ก็มีหลายอันเหมือนกันที่ตกน้ำไปนะฮะ ครับ ก็มีอยู่อันหนึ่งนะครับที่ อาจจะแบตเสื่อมไปนะครับใช้จนแบตเสื่อมนะฮะ ครับ เสียดายอีก2อันนะครับที่ตกน้ำ นะฮะ ครับก็ นี่ฮะ ก็ลักษณะภายนอกของกล่องนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะมี จะเป็นกล่องพลาสติกมาให้นะฮะครับ แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวต่อไปก็จะรีวิวการแกะนะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะ ครับผมสำหรับนะครับ สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ ตัว Wireless Bluetooth นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ครับก็ โมเดล RBT9 นะครับ Made in PRC นะครับ PRC ก็จีนนั่นแหละนะครับ ก็ ทำให้ชื่อเป็นมาตรฐานนะครับ PRC นะฮะ ก็เป็นยี่ห้อ Remax นะครับ ตัวนี้นะฮะ ส่วน สายชาร์จนะครับเขาก็แถมมาให้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็สิ่งที่เขาแถมมานะครับก็มี แกะดูนะฮะ ก็มีที่คล้องหูนะครับแล้วก็ที่ชาร์จนะครับแล้วก็ มีตัว หูครอบสำรองให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ดีนะครับแนะนำครับใช้ดีนะครับราคาไม่แพง ครับขอบคุณครับ